อีเกมมาก โอเคครับ คลิปต่อมา ผม มันไม่เข้าคุณดู แม้มันทำไมมันต้องอยู่ตรงนี้ โอ้ย โอเค อย่างน้อยเป็น Titan ที วี Man ก็ดีกว่า อุ้ย Titan Speakerman เหรอหวัดดีหวัดดี มี Titan ที วี Man สองคน เซิร์ฟนี้ แล้วมาเล่น Infinite กันอยู่ไงคุณ มานี่ ไอ้แหลก ไอ้แหลก ไอ้ลัก โอ้ยทีเปิลรอ ทีเปิลหลบไป หลบไป ฉันจะ ฉันจะเอากรงเล็บเจาะหัวแก ฉันจะเอาจงกรงเล็บเจาะหัวแก โอ้โห ได้เงินมาต้องสิบห้าบาท เลือดไททัน มีต้องห้าพัน Titan ที วี Man แล้วอยากดู Titan Cameraman มันจะมีเลือดเท่าไหร่ เย้ากินขี้กันครับหยอกเล่นหยอกเล่น <laughs> งี้ผมใส่พลังเต็มที่อะคุณ ผมบอกเลยผมสามารถเดินได้แถมฉายแสงได้ด้วยค่ะ ผมได้ยินเสียง บอดี้ไอไอลากไอลากลักลักลักสไปเดอร์ฮะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เลือดผมเหลือสามพันเหรอ ปกติผมเล่น ผมเล่นโหมด Infinite ผมเลือดไม่ลดขนาดนี้นี่ ผมบอกเลยผม I hate G-Man มาก ไม่สิ พวกเราต้องเรียกว่า G เหลี่ยมไม่ใช่ G-Man เพราะมันเหลี่ยมได้ทุกดอกจริงๆ มานี่ ไอ้พวก toilet ฉายแสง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  โอเค ใครมัน remap ขอบคุณ มีเธอตาย ผมไม่น่าไปสู้กับไอ้อะไรนะ ไอ้ไอ้ทิปเปิลเลย ผมเลือดคุณลดโคตรเยอะอะลดไปต้องพันหนึ่งอะเฮ้ย Parasite เฮ้ยเพื่อน Parasite Parasite มันจะเข้าเพื่อนเราละดีนะ ผมกั้นไว้ทัน โอเคเลือดผมขาดอีกห้าร้อยมันก็จะเต็ม ถ้าเป็นถ้าเป็น Large Speaker นะ ผมบอกเลย ถ้าผมเป็น Large Speaker ตอนนั้นนะ ผมจะเป็นแบบอ้าวยอมตายดีกว่า <laughs> แล้วก็เกิดใหม่ แต่ผมได้ Titan ที วี Man มาแล้ว เพราะฉะนั้น เยี่ยมสิครับ ผมไปเก็บจากโหมด จากโหมด hardcore มา ผมเจอคนนึงแม่งแบก แบกได้ชนะ เป็นไงล่ะครับ ผมได้โคสิครับรออะไร เฮ้ย Skibidi super super ฆ่ามันได้แล้ว ฉายแสง อ๋อ ทุกคนผมลืมบอก ช่วงนี้ผมใกล้สอบแล้วนะครับ ก็คือวันที่ ยี่ วันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดอะแหละ ก็คือผมสอบ แล้ววันที่ ยี่สิบสี่ โรงเรียนผมหยุดมั้งนะ ผมไม่แน่ใจว่าหยุดเปล่า แต่เห็นเพื่อนบอกว่าหยุดกันสามวัน โอ้ ผมว่าไม่หยุดอะ ผมว่านะไม่หยุดแน่เลย โอ้ผมเกลียดสิ่งนี้ ไม่นะเพื่อน เพื่อนตัวแตก ลาเวเดจ้าอะไรตาบอกเอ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 โอเค ตอนนี้เลือดผมเต็มแล้ว เลือด Titan ที วี Man เต็มแล้ว ฉายแสงให้มันตายไปเลย ให้พวก Skibidi Dop ตายอ่ะ ผมบอกเลยผมไม่ ผมไม่ปล่อยมันไว้แน่ แต่ถ้าผมโดนควบคุมก็อีกเรื่องนึงนะครับ สู้ๆนะเพื่อน อีกเรื่องนึงนะ ถ้าฉันโดนเข้าอ่ะ ถ้าฉันโดนควบคุมก็อีกเรื่องนึงนะ พวกแกจะตายกันหมดเลยนะ ไอเพลง เพลงของ เพลงของลาสปีกเกอร์แมนโดนแม่ผมด่าว่าไอเปรตหัวลำโพง เปรตหัวลำโพงมันสร้างเสียงโคตรดังเลยคุณ อะ ไททันทีวี ไททันเหลือคนเดียวเลยเหรอในเซิร์ฟเนี่ย อ๋อ เหลือสองคน แล้วอีกคนหนึ่งหายไปไหนอ่ะ โอ้ no cameraman บี เอ็งเป็นอะไร กระทืบเลย เฉาผมบอกเลยฉายแสงได้โคตรโหด Skibidi Dop มานี่ดิ ไอ Parasite แกเข้าใช้ไม่ได้แล้ว ต้องใช้ล้าง Parasite Acting now your best behavior turn ผมมีตั้งสี่ร้อยกว่า point อ่ะ โอ้โห Titan ที วี Man มีสามคนแต่ไม่มี Titan Speakerman อาจจะขยี้ยูให้แหลกก็วันนี้แหละ <laughs> แล้วผมปวดขี้ <laughs> ไอ้นี่มันก็ตามจอมล้างจอมผาดกระทืบ กระทืบ กระทืบ ใครมันเปิดเพลงวะ อ๋อ อยากเจอกิชชี่ Skibidi Toilet ในแบบเนี้ย ไอ้กิชชี่อ่ะ นั่นแหละ ผมอยากโดนมากระทืบมาก <laughs> เจ้าของเกมบอก เจ้าของเกมที่ดูคลิปนี้ อืม ได้เวลาปล่อยไอ้กิชชี่ Skibidi Toilet แล้วเอาทีวี Titan ที วี Man ออก ไม่ แล้วพวกเราจะเล่นยังไงกัน bro คิดอะไรขึ้นมาเนี่ย กรงเล็บ พวกมันทำอะไรกันตรงนั้นวะ no lag อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าไอ้ Parasite ใหญ่โอ้ถ้า Parasite ใหญ่แล้วมันเข้าควบคุม Titan ที วี Man สองคนผมบอกเลยนะ ผมบอกเลยนะ อันนี้ผมขอพูดคำหยาบนะ ชิบหาย Rocket มาดิ ไอ้ Rocket อะ Rocket Rocket กากมาก ไอ้ Rocket อะมันโดนผมปราบละ <laughs> มันโดนพวกผมปราบไปละ Parasite อย่าอย่าอย่า Parasite อย่าเข้าไปควบคุมเพื่อน no อย่าเข้าไป ถ้าแกเข้าไป ฉันจะไม่ให้ตังค์ยี่สิบแกเหมือนผมพูดเป็นพ่อมันอะ <laughs> เหมือนผมแบบเอ้ยลูกถ้าเข้าไปในคาเมล่าคนนั้นพ่อจะไม่ให้ตังค์ยี่สิบบาท แล้วมันก็หยุดเลย มันยอมให้ผมฆ่า วันนี้ไอ้เจ้าพวกนี้ ฉายแสง แปดสามแล้วเวฟ อันนี้มันเล่นโหมด infinite กันเหรอ ผมบอกเลยนะ ถ้าผมเป็น last speaker ตอนเนี้ย ผมตายไปแล้วมั้ง จริง อืม This is Skibidi Double D D On this game B C D C เจอไปลีวีมลาเปปาเจอตอนนี้ไอ้ Titan Camera ได้ออกมาแล้วเพราะผมเสกมันขึ้นมาเอง E X E No Parasite อย่าเข้า อย่าเข้า Titan Camera หรือมันเข้าไม่ได้ อืม Skibidi ดมดมดม yes yes Skibidi ดมดมดีดีเฮ้ยน้ำมันดีแมนเอาจริงกดซ่วมก็ได้นะเพื่อนเอาจริงอะเรากดซ่วมไปแล้ว <laughs> ไม่ต้องพูดรับแสงแล้ว ขี้ไป ลงไปคุยกับลากมะม่วงเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันจะฆ่าพวกเธอ <laughs> ผมทำไปทำเพื่อ Parasite ไอ้พวก Parasite หยุดเถอะหยุดเข้าเพื่อนของเราได้แล้ว ผมบอกเลยนะคะว่า epic อ๋อ แล้วผมลืมบอกเล่นนี่คือคลิปดอง ที่ผมไม่สวัสดีนั่นก็คือ มันคือคลิปดองยังไงล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> เราขัดขวางไม่ให้กล่องลง โอ้ไม่นะเพื่อน no นายทำไม่ไหวหรอก อยู่คนเดียวไม่ไหวหรอก กองกำลังมาเสริม กำลังมาเสริมแล้ว เดี๋ยวนะ Titan ที วี Man สี่คน และ Titan Camera อีกหนึ่งตัว นั่นมันแหลก แหลกปรสิต มันตายแล้ว ถ้ามันเข้าผมนะ ผมไม่รู้นะว่าตัวใครตัวมันน่ะ อยากเจอ triple อ่ะ อยากเจอ triple head อ่ะ G-Man อัปเกรดก็มาดิ ผมไม่กลัว สักพักอยู่ดีๆตาย เพราะ G-Man อัปเกรด ผมใช้หัวร้อนมาก ใจแอน เข้าไปใกล้ๆมาแล้วก็กดซ่วม กดซ่วมมันเลย ถึงแม้มันจะใกล้ตายแล้วก็เหอะ แต่ก็กดกดไปเหอะซ่วมเนี่ย แป๊บนึงนะคุณผมสะอึก โอ้ยผมสะอึกคุณ มันไม่ยอมหยุดอะ ผมเกลียดเกมนี้ <laughs> ผมเกลียดคุณ ผมบอกเลยผมเกลียดปอด ผมเกลียดการการสะอึกมาก หยุดสักที ถ้าผมพูดติดๆขัดๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าสะอึก โอ๊ย ไม่น่าไปทักเลย โอ๊ย หยุดเถอะ Rocket Skibidi Toilet โอ๊ย หยุดสะอึกเหอะ คอขอร้อง หยุดสะอึกเถอะอ๊ะ หยุดสะอึกเถอะ โอ้ยหยุดสิเฮ้อะ โอเค เราใกล้ถึงเวฟร้อยกันแล้ว โอ๊ย <sighs> ผมเกลียดการสะอึกที่สุด โอ๊ย ไม่น่าไปทักเลยคุณ พอทักปุ๊บ สะอึกปั๊บ นั่นแหละ โอ้ย หยุดเถอะ ขอร้องอยู่เถอะ ล่าสุดไม่ไม่ได้งานได้การแล้วครับ นั่งทะเลาะกับไอ้สะอึกกันแหละ <sighs> ผมชักจะโมโหจริงๆละ แน่จริงก็เข้ากูให้ได้ดิไอ้ปรสิต แน่จริงก็เข้ากูให้ได้ดิ <laughs> เว้นหนึ่งร้อย ผมอยากเจอ G-Man ว่ะ เออเจอ เจอทิปเปิลเฮ้ย G-Man G-Man เป้าหมายคือ G-Man เป้าหมายมีเอาไว้พุ่งชน โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย